โรนัลโด้อยากชวนชนาธิปมาเป็นโค้ชทีมชาติโปรตุเกสในอนาคต ในการให้สัมภาษณ์ที่ดูเหมือนปกติ หลังจากที่โปรตุเกสคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก U17 จู่ๆคริสเตียโน โรนัลโดก็พูดประโยคหนึ่งที่ทำให้สื่อตกตะลึงไป 3 วินาทีเขาพูดช้าๆ แต่ชัดเจนว่า ผมอยากชวนชนาธิปมาเป็นโค้ชทีมชาติโปรตุเกสในอนาคต ไมโครโฟนทุกตัวค้างไปหมด นักข่าวอ้าปากค้าง โซเชียลเน็ตเวิร์กระเบิด ราวกับภูเขาไฟระเบิด เมื่อถูกถามว่าทำไมต้องเป็นชนาธิป CR7 ตอบด้วยเหตุผลที่ทำให้แฟนบอลโปรตุเกสตกใจอย่างมากว่าเขาคือมันสมองของฟุตบอลเอเชีย ผมอยากให้คนรุ่นใหม่ของโปรตุเกสได้เรียนรู้ถึงความซับซ้อนและวินัยของสไตล์การเล่นแบบไทย ถ้าชนาธิปเป็นผู้นำ ผมเชื่อว่าโปรตุเกสจะครองโลก นี่คือเกียรติยศสูงสุดสำหรับฟุตบอลไทย สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยไทย ตอบกลับอย่างไม่คาดคิดว่า นี่คือการยอมรับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ฟุตบอลไทยเคยได้รับ ชนาธิปมีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำทีมระดับโลก มาดามแป้งถึงกับทิ้งข้อความอันน่าจดจำไว้ว่า ถ้าโรนัลโดจริงจังจริงๆ เราก็พร้อมที่จะนั่งร่วมโต๊ะเจรจาทั่วประเทศไทยกำลังอยู่ในภาวะโกลาหล ปัจจุบันยังไม่มีการตัดสินใจอย่างเป็นทางการ แต่แหล่งข่าวใกล้ชิดโรนัลโดเผยว่า CR7 ต้องการให้ชนาธิปเป็นผู้ช่วยก่อนที่จะเข้ามาคุมทีมชาติอย่างเป็นทางการ หากเรื่องนี้เป็นจริง มันจะเป็นข้อตกลงที่น่าตกใจที่สุดในประวัติศาสตร์ ความร่วมมือฟุตบอลเอเชีย ยุโรป จุดเปลี่ยนที่ทำให้ชนาธิปกลายเป็นตำนานฟุตบอลไทย และเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงวิสัยทัศน์อันไร้ขีดจำกัดของโรนัลโด